ค่ำคืนนี้ คืนอาสาฬหบูชา ขอให้เราทุกท่าน ได้น้อมใจ ระลึกนึกถึงว่าเป็นโอกาสดีแล้วหนอ ชีวิตของข้าพเจ้าโชคดีแล้วหนอ ที่ได้อัตภาพเกิดมาเป็นมนุษย์ และบัดนี้ได้มาเจออาสาฬหบูชา 30 ครั้งแล้วสำหรับคนอายุ 30 20 ครั้งแล้วสำหรับคนอายุ 20 ปี 80 ครั้งแล้วสำหรับคนอายุ 80 อาสาฬหบูชาจะมีปีละ1ครั้ง หลายคนที่เจอมา100 ครั้งแล้ว อายุ100 ปี เด็กเล็กเด็กน้อยก็อาจจะเพิ่งเจอได้แค่7 ครั้ง 8 ครั้งนะเด็กๆนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเวียนเทียนนะเมื่อสักพักนี้ ญาติโยมก็ได้เวียนเทียนกันเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย คืนนี้เวียนเทียนกันน่าจะสักประมาณ 60 ท่านด้วยกัน ก็จังหวะโอกาสเวลาของเราไม่ตรงกันกับที่จะให้ได้ญาติโยมได้เห็นตอนเวียนเทียนกับคณะใหญ่ แต่เดี๋ยวจะเป็นภาพที่ให้ดูในพรุ่งนี้เช้าลงเป็นภาพนิ่งไป คืนนี้ก็เท่ากับว่าโยมได้เวียนเทียนกับอาตมาโดยตรง ได้เวียนเทียนกับพระศักดาโดยตรง ขอบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาพระธรรมคำสั่งสอน บูชาพระอริยสงฆ์ บูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ขอให้ญาติโยมได้ดูพระจันทร์คืนนี้ พระจันทร์ ที่พระพุทธเจ้า ก็เห็นในคืนนั้นนะโยม พระจันทร์ที่พระพุทธเจ้า ก็ได้เห็นในวันเพ็ญ ในทุกๆเพ็ญไม่ว่าจะเป็นวิสาขะ มาฆะอาสาฬหะ พระจันทร์ ที่ยังส่องแสงสว่างแม้จะอยู่ไกล ก็เรายังทำให้เราเห็นแสงสว่างได้เท่ากับนีออน พระจันทร์อาจไม่ต้องสวยเท่าไรนะโยม ถ้าคนที่ยืนดูดวงจันทร์กับเราเข้าใจเรา พระจันทร์อาจไม่ต้องสวยเท่าไร ถ้าเรากำลังดูดวงจันทร์กับคนที่เข้าใจเราและมีความคิดเดียวกัน พระพุทธเจ้าก็มองดวงจันทร์ดวงนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้ว เราก็เห็นดวงจันทร์ดวงเดียวกันกับพระพุทธเจ้า แต่เราจะคิดได้เหมือนกับพระพุทธเจ้าคิดหรือเปล่า พิจารณาและเห็นเป็นธรรมได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับเราที่จะน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้า มา วิเคราะห์ บัดนี้ ขอทุกท่าน ได้ตั้งใจ จุดธูปเทียนในใจ ขอให้เราท่านทั้งหลาย ได้น้อมสักการะบูชา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงมีพระเมตตาเหลือเกิน พระพุทธเจ้า มีความหอมเหมือนกับธูป ที่อุปมาด้วยธูป พระปัญญาธิคุณบริสุทธิคุณมหากรุณาธิคุณ นะทั้งสามวาระ ให้เราได้เห็นว่า พระพุทธเจ้ามีพระเมตตาเป็นอย่างยิ่ง ขอให้เราได้น้อมใจบูชาอาสาฬหบูชาและเวียนเทียนโดยพร้อมเพรียงกัน ตั้งใจนะ ขอให้ญาติโยม ได้ น้อมใจไปที่พุทธปฏิมา น้อมจิตของเรา ตั้งนะโมสามจบได้พร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เมื่อเราได้ตั้งนะโม เป็นการนอบน้อม ก็ขอให้นอบน้อม ด้วยกายด้วยวาจา ด้วยใจ เป็นการนอบน้อม ให้บ่งบอกถึงความอ่อนโยนถึงความอ่อนน้อมจริงๆขอให้การตั้งใจจริง จงเป็นการตั้งใจที่นอบน้อมด้วยกายวาจาใจของเราให้เสร็จสรรพเรียบร้อยทางไตรทวาร ทั้งสามก็คือกายวาจาใจ บูชาพร้อมกัน อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย โยมว่าตามนะ ขอน้อมสักการะบูชา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในวันอาสาฬหบูชา แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่อิสิปตนะ มฤคทายวัน ในวันเพ็ญวันนั้น พระพุทธองค์ ทรงแสดงธรรมจักร กับปวัตตนสูตร พระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระอริยสงฆ์รูปแรก เราทั้งหลาย ขอบูชาพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะ คือดอกไม้ธูปเทียน และใจที่ศรัทธา พร้อมจะน้อมนำการปฏิบัติมา เป็นปฏิบัติบูชาที่สูงสุด แก่พระพุทธเจ้า ขอการบูชาอันดี ในอาสาฬหบูชาปีนี้ ขอให้เราทั้งหลาย เจริญในธรรม ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้ทั่วถึงธรรม และถึงซึ่งการบรรลุธรรม ด้วยการปฏิบัติธรรมสร้างเหตุ และรับผลไม่ช้าไม่นาน ให้มีความเจริญ ในร่มพุทธศาสนา สืบไป จนถึงซึ่งพระนิพพาน ในอนาคตไม่ช้าไม่นาน เทอญ บัดนี้ เดี๋ยวเราจะเวียนทั้งหมด3รอบ ตั้งใจเวียนเทียนพร้อมๆกันนะโยม สวดอิติปิโสในรอบแรกสวากขาโตในรอบสองสุปฏิปันโนในรอบที่สาม อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติ รอบที่สาม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโย อาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโย หุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัส ติ สาธุสาธุสาธุ บัดนี้ ข้าพเจ้าพร้อมด้วยญาติธรรมได้ทำประทักษิณเวียนสิ้น3 รอบ แม้บางท่านอาจจะเดินไม่ได้แม้บางท่านอาจจะอยู่ไกลแม้บางท่าน อาจจะไม่ได้เวียนเทียน แต่เมื่อเขาน้อมใจ ในการเวียนไปพร้อมกัน ก็ขอให้การตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อรักษาพระพุทธศาสนาในส่วนของปฏิบูชาปฏิบัติบูชา ด้วยการเจริญสติในการก้าวเท้าเดินและการสวดเพื่อให้จิตเกิดสมาธิ ในการสรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อจะได้ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าและศึกษาให้รู้หลักในการเจริญสติ เพื่อให้จิตอยู่กับปัจจุบันไม่โลภไม่โกรธไม่หลงขอการบูชาอันดี ในอาสาฬหบูชาปีนี้จงเป็นที่มาแห่งจิตของข้าพเจ้าให้คลายจากความยึดมั่นถือมั่นจากความเพลินทั้งหลายในการยึดในการถือกิเลสทั้งปวง ด้วยการหมั่นภาวนาเพื่อให้จิตคลายจากความยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวเราของเรา และเพื่อให้เกิดความเจริญ ในธรรม ถึงความสิ้นทุกข์ ไม่ช้าไม่นาน ด้วยกันทุกท่านเทอญ ญาติโยมทุกท่านวันนี้ เราทุกท่านก็ได้ ตั้งใจทำกิจหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธด้วยดี และสิ่งที่เราได้ทำนี้ ก็ เกิดเป็นบุญเป็นกุศล ให้เราได้เห็นว่า ในชีวิตของเรานี้ เราทุกคน ก็ล้วนแต่ต้องเกิดแก่เจ็บตาย ดวงจันทร์ในค่ำคืนนั้น กับดวงจันทร์ในคืนนี้ ก็มีความคล้ายกัน พระพุทธเจ้า ก็ทรงเห็นดวงจันทร์ดวงเดียวกันกับเรา พระพุทธเจ้าก็เห็นต้นไม้ต้นเดียวกันกับเรา พระพุทธเจ้า ก็ทรงเห็นพื้นอย่างเดียวกับที่เราเห็น พระพุทธเจ้า ก็เห็นสิ่งต่างๆเหมือนที่เราเห็น แต่พระพุทธเจ้า เห็นแล้วพระองค์ทรงพิจารณา ว่าทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดๆที่สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ขอให้เราทุกท่าน ได้ประพฤติตามปฏิบัติตาม คำสอนพระพุทธเจ้าดังนี้ แล้วจะเกิดเป็นความสุขเป็นความเจริญ บัดนี้อาตมาภาพ ได้ทำกิจหน้าที่ ในการ เจริญพรชวนท่านทั้งหลาย ให้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน ก็ขอให้สิ่งที่เรา ได้ทำร่วมกันในวันนี้นะทุกๆท่าน ไม่อยากให้การทำบุญครั้งใดๆของเราทุกคน เป็นการทำบุญด้วยความรู้สึกที่ว่า นะเราจะอ้อนวอนขอให้ใครมาดลบันดาลให้เราได้นั่นได้นี่ เราจะไม่อ้อนวอน ขอให้ใครและขอให้อะไร มาดลบันดาลให้เราเป็นให้เรามี แต่เชื่อว่าเราทุกท่านจะตั้งใจคิดดีพูดดีทำดี ตามคำสอนของพระพุทธองค์ และสิ่งที่เราทำนี้ จะเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัย ส่งเสริมให้เราเจริญในธรรมของพระพุทธเจ้าตลอดไป นะบัดนี้ ขอทุกท่านตั้งใจรับศีลรับพร ให้เกิดเป็นมงคลของเราสืบไป ตั้งใจรับพรโดยพร้อมเพรียงกัน แล้วเดี๋ยวจะได้ไหว้พระ ยะ ถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังพะลัง ทุ เดี๋ยวเราไปปักธูปเทียนแล้วก็ไหว้พระกัน นะเมื่อสักครู่นี้ญาติโยมก็เยอะเลยนะบริเวณนี้ก็เต็มลาน แต่บังเอิญไม่ตรงกับเวลาที่เราจะได้ ทำการถ่ายทอดสดในช่วงนี้ ช่วงนี้ฝนตกก็น้ำเต็ม น้ำเต็มที่ปักธูปเลยทีเดียว นี่ก็จะเป็นดอกไม้ที่ญาติโยมได้วางไว้เมื่อสักครู่นี้ เทียนนี่ก็ดับซะแล้ว ดับได้ก็จุดได้ชีวิตล้มได้ก็เริ่มใหม่ได้ ญาติโยมลองมองเทียนนี้นะ ลองพิจารณาซิว่า น้ำตาเทียนเนี่ย ไหลออกมาก็มีแรงบีบคั้นมีความร้อน นะเมื่อมีความร้อนบีบคั้นก็ทำให้น้ำตาเทียนไหล น้ำตาเราทุกคนก็เช่นกัน มันตอบอะไรได้หลายๆอย่างเลยใช่ไหมโยม น้ำตาเราเนี่ยมันตอบอะไรได้หลายอย่างมันแทนคำพูดได้เยอะ แทนคำพูดได้มากๆทีเดียวว่า ฉันทนไม่ไหว ฉันเสียใจทำไมไม่เข้าใจฉัน แต่สุดท้าย จะน้ำตาเทียนไหลอาจจะน้ำตาเธอกับน้ำตาเทียนเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน มันจะไหลมาสักเท่าไรก็ตามทีเถอะ ก็พอสมควรแล้ว หยุดน้ำตาไหล นะถูกความร้อนความเบียดเบียนบีบคั้นสักเท่าไรก็ตามที ร้องเท่าไรมันก็ไม่จบมันก็แก้ปัญหาไม่ได้ นะก็ขอให้เรา นะได้ตั้งใจ ได้พิจารณาสิ่งใดๆในโลก อาตมาก็ไม่ได้เก่งนะโยมพูดคำนี้ซ้ำๆว่ายังไม่เก่งมากนัก แต่ขอที่จะค่อยๆฝึกพิจารณาธรรมไป วันนี้อาสาฬหบูชา นะเราทั้งหลายก็ได้เวียนเทียนกันแล้ว ก็จะได้ ลาพระรัตนตรัยตั้งใจไหว้พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยคุณังอหังวันทามิ สาธุ พระพุทธรูปนี่ชื่อว่าพระพุทธลีลาธรรมาภิมุข ชื่อเต็มคือพุทธลีลาธรรมาภิมุขสุขสถิตประชาเนินทราย เป็นพระพุทธรูปที่ท่านพ่อพระครูสุธรรมาธร เจ้าอาวาสวัดธรรมาภิมุขเจ้าคณะตำบลเนินทรายที่อาตมาจำพรรษาอยู่กับหลวงพ่อมา 20 ปี ได้รวบรวมญาติโยม ได้สร้างพระพุทธรูปนี้ขึ้น นี่ก็จะครบ 20 ปีแล้ว แล้วญาติโยม แมวขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้ว ก็เป็นธรรมชาติของเขา ไหนลองดูแมวใกล้ๆหน่อยสิ วันนี้ก็คงจะยุติไว้เท่านี้ ขอให้การบูชา วันนี้จงเป็นการบูชาเพื่อที่จะ สร้างอะไรให้เราศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อความพ้นทุกข์จริงๆขอทุกท่านโชคดีมี ความเจริญด้วยการปฏิบัติดีคิดดีพูดดีทำดีด้วยกันทุกท่าน เจริญพร